ตรงนี้มันคุ้นๆนะ เหมือนเราเคยผ่านมาก่อนเลยอะ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมอ่า Middle-earth Shadow of Mordor นะจ๊ะโหย แล้วตรงนี้ผมกำลังจะมาทำภารกิจครับ นั่นคือฆ่าแม่ทัพว่ะ น่าจะใช่นะ ไอคอนอย่างนั้น น่าจะฆ่าแม่ทัพแน่นอน มา เราลุยกันดีกว่าอึ๊บ ปีนไป โอเค เยี่ยมเลย ตรงนี้ไม่น่ามีคนเห็น ไม่เห็นก็บ้าแล้ว ดูดูพวกมันดิ โหโคตรเยอะเลยว่ะ ผมว่าผมต้องอ้อม เออ เออ ดี เดี๋ยวผมอ้อมก่อนแป๊บนึง โอเคครับ ตรงนี้มีตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเก็บไหม เก็บดี รออะไร ปลอดภัยไว้ก่อนอื้อ ตาย เรียบร้อย อือส โอเค นี่ครับ เริ่มภารกิจตรงนี้เอง ไปเลย อืออย่าให้ใครเห็นก็พอ <laughs> ถ้ามีคนเห็นนี่คือ เรียบร้อยจบกัน โอเคมา กด control ไป อันนี้นะครับ การประหาร อุรุกยินดีที่ใช้ความยุติธรรม จัดการกับผู้ทรยศศัตรูและคู่อริโดยการนำเสนอตัวเป็นเพชฌฆาต จัดไป อือ โอ้ย มาแล้วจ้า โอ้ยนี่แบบกำลังจะทำการประหาร ไอ้มูกิชตัวเลียกระดูก ไอ้นี่มันคุ้นๆเลย <laughs> ผมว่ามันคุ้นๆว่ะ เหมือนเราจะมีชะตาจ้องกันหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะกระโดดแบบกระโดดฆ่านะครับ เพราะว่ามาเท่ เออ ถ้าแบบไปหนังมันนี่ไม่ค่อยเท่สักเท่าใดกัน อืม ผมแล้วผมเสียวแบบเข้าไปตรงนั้นคือไอ้นี่ด้วย มันเยอะนะครับ พวกมันเยอะมาก เพราะฉะนั้น มึงตาย เฮ้ยจะ เอ้ย ซิงตาย อุ้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ มันทนทานต่อการลอบโจมตี เพราะฉะนั้นผมเออ เลนเจอร์ มึงคุ้นกูไหม ดูสิว่าแกทำอะไรกับข้า ครั้งนี้จะไม่ปานีแน่นอน <laughs> เออ มาดิ ผมใครจะปานี เฮ้ยเฮ้ยมาดิ โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ บอกเลย <laughs> แม่งเยอะจัด เออ เกมนี้แม่งตอบสนองแบบโคตรสุด เออ ปล่อยตายซะ เออ เออ โอ้โห อุ้ยติดพิษ ติดพิษ ติดพิษก่อน เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 พี่ชายไม่เอา ไม่ ไม่เอา อย่าพึ่ง โอ้โห ถูกพิษ เออ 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 โอ้ย บ้าเอ้ย พิษทำให้เราแพรรี่ไม่ได้งั้นเหรอ ไม่ เออ กดอะไรวะ อ๋อ โอเค เดี๋ยว กดผิด ผมกดผิด คลอช อุ้ย อุ้ย ดูมันดม ดูมันดม ฮึฮึฮึ บ้าเอ้ย ผมกดผิด เปิดคลิปมากูก็ตายแล้วเอาแล้วพลังมันเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ โหยประลองกับใครอะไม่รู้จักนะครับ เออแพ้ดิรออะไรพลังกัปตันมันไอ้นั่นอยู่แล้วนะครับ กัปตันนี่คือแบบพลังโหดอยู่แล้วไอเนี่ยโอ้โหพลังเพิ่มขึ้นอีกแล้วแม่งเอ้ยผมตายเพราะไอตัวนี้บ่อยมากเลย อ่าเนี่ยประลองกันเออ อุ้ยโอ้โห อันนี้มัน เลื่อนอัพอัพขั้นเฉยโอ้โหไม่ได้ว่ะ ผมต้องจัดการตัวใดตัวหนึ่ง <laughs> ไม่งั้นไม่รอดแน่ โอ้ยอันนี้เลื่อนขั้นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหัวหน้ากัปตันจอมพลอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่อันนี้ก็เลื่อนขั้นโอ้โหกูตายทีเดียวสถานทั้งกองทัพเลยเนี่ย <laughs> จริงเราตายทีเดียวนี่คือสถานหมดเลย <laughs> มาเอ้ยมาผมจะมาดูจุดแข็งจุดอ่อนของมันดีกว่านะจะได้ ไม่พลาดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยจุดอ่อนนะครับได้รับความเสียหายจากการปลิดชีพด้วยดาบ ป้าเฮ้ยแทบไม่มีจุดอ่อนเลยนี่หว่าจุดแข็งนะครับเกิดการถูกเผา ดัดดานเมื่อถูกเผา ป้าเฮ้ยมันแทบไม่มีจุดแข็งเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีจุดแข็งบอกว่าแทบแทบไม่มีจุดอ่อนเลย แต่ว่า ใครจะไปสนวะเฮ้ยเราต้องล้างแค้นให้ได้ไงเออเราจะตายเพราะมันไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ผมตายเพราะมันบ่อย มากเลย
Guide us in the land of shadow, where all other lights may fail.
บอกเลย ไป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  เอ อ เดี๋ยวต้องไปหามันใหม่อีกโอ้ยให้ตาย
They are reflections of the light of the two trees and memories of a lost kingdom.
เถอะโอ้กูน พวกกูนเออพวกกูนปัง ไปไปดีกว่าไปดีกว่าผมไม่อยากยุ่งกับมัน เออเสียเวลา แต่ตรงนี้เราอย่างใกล้ บอกเลย แล้วแบบมันเป็นรังมันเลยนะ เออ มันเป็นรังแบบรังมันเลยอะเดี๋ยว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 พวกนี้มันตามพวกนี้มันตาม พวกนี้มันตามมามันเห็นมันเห็นมันเห็นมึงมึงเห็นกูได้ไงมึงอ๋อเรนเจอร์มึงจะอ๋อไอตัวนี้ที่มันเลื่อนเลื่อนขั้นนี่หว่าใครก็ตามที่ถูกฆ่าฆ่าฆ่าต้องกูอ่านไม่ทันมึงใจเย็นก่อนกูโดนพิษโดนพิษเราโดนพิษแล้วตอนนี้เออตายอยู่ตายซะซึบยังไม่ตายอีกโอ้ยเอาดิเอาดิมานี่เป็นการลองเครื่องนะครับก่อนที่เราไปเจอไปเจอกับไอตัวเลียกระดูกนั่นโอเคเราสามารถจับมันได้เราสามารถจับมันได้เรียกค่าไถ่มานี่เลยมานี่อ๋อโดนพิษชิบหายเฮ้ยโดนพิษกูโดนพิษอีกแล้วเออ เออจับมาซุปโอ้โหไม่ได้ว่ะเพราะว่าเราเราโดนพิษอยู่เออโหไม่ตายจริงไม่ไม่ตายเหรอ เรียบร้อย นี่ไงเลื่อนขั้นมายังไม่ทันเท่าไหร่ตายซะแล้ว เยี่ยมเลยนะครับพลังเราบวกว่ะตอนนี้ โอเคโอเคต้องรอต้องรอไอ้นี่ผมขอยิงก่อน อึ๊บโอเคเราจะ ทำการไปเริ่มภารกิจกันตรงนี้เออเราจะไปฆ่าตัวเลียกระดูกจัดไปฮึบยอมรับฟิง โอ้ยเจอแต่ละทีนี่ไม่เคยเหมือนกันสักทีหนึ่งข้าดูแลที่นี่จะตามหรือจะตาย ไปให้พ้นแหละ เฮ้ยพวกมันก่อศึกเหรอ มูชิส <laughs> มูกิชนะครับตัวเลียกระดูกกำลังท้าทายอุลุกทหารว่ะเพราะฉะนั้นผมรอบไปเลย เออแต่มันทนทานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะเออบวกแม่ง แกไอ้หนอนเน่า แผลเป็นนี้ทำให้ข้าเป็นนักรบศพของแกจะทำให้แกเป็นคนโง่มึงเจอกูอีกแล้วมึงเจอกูอีกแล้วแค้นนี้ต้องชำระเออ เออเราควางมีดได้นี่หว่าวิบวิบโอ้โหผิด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 เออแมวอย่าพึ่ง ปรับโอเคผมเอาตัวนี้กว่าเฮ้ยอย่าโอ้โหเกือบแล้วดีแล้ว finish ก่อน finish ก่อนดาบส้มรู้จะรู้จักไหมดาบส้มอ่ะเฮ้ยไม่เอาอย่ามายุ่งเออเออ stun ไปขอค่าก่อนแป๊บนึงชวิงดี เออโอ้ยใครวะดาบส้มอีกแล้วดาบส้มดาบส้มก็วิ่งอุ้ยโหไม่โดนไม่โดนเลดเลดเออเออจะทำการ red flag red flag ไม่ได้ <laughs> ชิบหายทำไม red flag ไม่ได้วะเออเราจะทำการตันสักหน่อยเออโอเคทนทานต่อการลอบโจมตีไอชิบหายเฮ้ยต้องฟันมันอย่างเดียวโอเคตั้งสติกันหน่อยกำลังหลบหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าแกไม่รอดแน่ข้าจะจัดการแกมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเฮ้ย ระดมพลโจมตีเสร็จสิ้น ไป มันหลบหนี โอ้โหแล้วทิ้งผู้ติดตามของเขาแล้วหลบหนีครับแสดงว่าเราฆ่าไม่สำเร็จงั้นหรือ น่าเสียดายจังเลย มันหลบหนีพลังมันน่าจะลดนะ ใช่ไหม โอ้โห ดูเหมือนจะไม่ลดนะครับ โห ไม่ไม่ลดก็ช่างมันละผมจะทำการ <laughs> ไปสังหารมันต่อเออแต่ว่ามันหลบหนีไปนู่นแล้วเนี่ยเห็นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วแต่ว่ามันยังไม่มันยังไม่ตายนะเพราะว่ามันเหมือนจะไม่ใช่ quest อะถ้ามันหลบหนีคือมันจะไม่ตายครับ เออนั่นแหละเออโอ๊ยโอ๊ยชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยไอ้พวกนี้ตีอะไรกันวะเราไม่มีเราไม่มีไอ้นั่นแล้วไม่มีสิทธิ์ได้ค่าแล้วช่างมันละกูหนีก็ <laughs> เราต้องหนีโอ้ไม่หนีไม่ได้มันเยอะเกินโอ้ไปแล้ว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 ไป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 เลยโว้โอ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้นี้ปล่อยมาเลยปล่อยมากัดโอเคเยี่ยม ผมไปแล้วผมหนี ดีดีมากดีมาก <laughs> มันชุลมุนจัดบอกเลยเออตรงนี้มีสมุนไพรว่ะขอขอเลยกันขอเลยกันเพิ่มเลือดอ๋อขอบคุณจ้าขอบคุณโอ้ย ไอตัวเลียกระดูกรอกูแป๊บเดี๋ยวกูไปหา และตอนนี้ ผมรู้ตำแหน่งมาแล้วไงเหลือแค่จัดการมันอย่างเดียวนะอึ๊บแต่ว่าครั้งนี้ผม เดาว่าน่าจะเป็นภารกิจลอบสังหารหรือเปล่าไม่รู้แฮะ เออ เออต้องมองหาเป้าหมายนี่ไงใช่น่าจะใช่นะครับเหมือนไอ้ quest part ที่แล้วเลยเราต้องมองหาเป้าหมายไว้ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค ที่นี่ก็คุ้นๆเหมือนกันนะเหมือนเคยมา <laughs> เหมือนเคยมาเลยโอเคยิงรางแมลงเพื่อข่มขวัญปุ๊บยิงไปก่อน โอเคเราจะใช้ล่อนะครับใช้ล่อใช้ล่อ เยี่ยมเลยตรงนี้มีว่ะมีค่อนข้างเยอะ อ่ะโอเค เราจะดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานอย่าหันมานะมึงอย่าหันมานะโอเคตาย เฮ้ยโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันเห็นมันมีคนเห็นมีคนเห็น โอเค ดีตอนนี้ผมยังไม่เจอไอตัวเลียกระดูกเลยนะครับนั่นเปล่า ไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่ตัวเลียกระดูก เฮ้ย ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ มั่วแล้ว เออโอเคผมอยากหายตัวเลียกระดูกว่ะมันอยู่ไหนวะ เอ่อหรือว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ลอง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 โอเคหาหานั่นเปล่านั่นปะ นี่เหรอไม่ใช่นี่อ่าพระผู้ฆ่าเอล นั่นแสดงไม่ใช่มันไม่ใช่มัน เออ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ เอ่อเห็นแค่สองตัวเองนะตอนนี้ เฮ้ยนี่เหรอ อ้าวมึงเจอกู <laughs> แต่ว่าเราลอบสังหารไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันทนทานต่อการลอบสังหารนะครับโอเคลดเรื่องมันกันหน่อยก็ดี อ่ามาดิมาเออไอ้มนุษย์โสโครก ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกไอ้หนอนเน่าข้าจะแก้แค้น มาเถอะแค่นี้ต้องชำระมึงอ่ะฮึฮึเอออย่าเพราะฉะนั้นอย่าหนีแล้วกันสู้กันแบบซึ่งซึ่งหน้าดีดีฮึบโอ้โห ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยปรับปรับไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลยตานสักทีไม่เอาไม่ตานเดี๋ยวไม่ตานอีกเหรอ เออใครใครกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยวะช่างมันช่างมันช่างมันผมไม่สนละผมไม่สนจะมากี่คนก็ช่างมันเถอะผมต้องการฆ่าไอ้ตัวเลียกระดูกนี่เลียไปเถอะเลียไปให้ถึงแก่นเลียไปถึงแก่นอย่าไม่เอาเฮ้ยชวิงจับมานี่โอ้โหผิดตัวเกือบละเกือบละเออไปนู่นไปนู่นเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคเยี่ยมเยี่ยมเลยมึงจะตายแล้วมึงจะตายแล้วเฮ้ยหลบหนีอะไรนี่ก็แค่หนึ่งการต่อสู้แกแพ้สงครามแน่ จะหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหน หนีไปไหนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออทนต่อการลอบโจมตีสวยล่ะสวยสวยล่ะสวยอย่าอย่าหนีไม่เอาอย่าหนีมึงหนีมึงตายมึงหนีมึงเออไม่เอาแค่แค่นี้ต้องชำระเฮ้ยปิดชีพปิดปิดชีพมันเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ปิดชีพวะเฮ้ยทำไมไม่ปิดชีพเออ โอ้ยกว่าจะตายไอ้พวกมึงเฮ้ย มีอีลูกกี่ตัวที่แกบัญชาการได้ไหมเอ้า กูเจออะไรอีกเนี่ย ไอ้พระผู้ฆ่าเอว <laughs> เจออีกตัวหนึ่งมาเจออีกตัวหนึ่งมาดิมันเป็นการเสริมพลังว่ะเออเออ quest curse ไม่ต้องเล่น quest curse ไม่เล่นแล้วมาล้างแค้นก่อนตอนนี้ <laughs> มาล้างแค้นก่อนโอเคเยี่ยมเออยังไม่ตายนะเฮ้ยโอ้ยเกือบไอตัวนี้มันไอตัวโล่ตัวโล่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ติดแอนิเมชันติดแอนิเมชันแป๊บหนึ่งนะแป๊บแป๊บหนึ่งเออเฮ้ยมานี่เลยเออไอตัวโล่นี้โคตรน่ารำคาญบอกเลยเออโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วเออเออเออมามาขอขอทีตัวขอทีตัวก่อน <laughs> ขอทีตัวเลยทีนี้เออเออเราจะฆ่าไอไอพาร์คนะครับโอ้โอ้ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วเราเออเอานี้ก่อนเอาไอพาร์คไอพาร์คเออ บ้าเอ้ย มันชอบแทงมาตอนที่เราไอ้นั่นตลอดเลยอ่ะเฮ้ย กดผิดอีกแล้วแม่งเอ้ย อีกไม่นานพวกเขาจะเรียกข้าว่ากัปตัน แม่งเอ้ยกดผิดจริง อะไรวะ ปฏิกิริยาของเรามัน มันอ่อนอ่อนลง ไม่นะ เอาละไอตัวนี้ประลองกับกัปตันที่ไม่รู้จักเดี๋ยวมึงท้าทายผิดคนเปล่า เอากัปตันกระจอกจังวะ อันนี้เล่นเป็นกัปตันแล้วครับตอนนี้ อ่าอันนี้คือพลากผู้ฆ่าเอลมันรอดชีวิตอยู่เราฆ่ามันไม่ได้ นี่ไอตัวนี้ก็อยู่ด้วยนะครับเมื่อกี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ฆ่ามันเลย ยังไม่ได้ไปประลอง เออไอ้นี่อีก ฮอซูผู้กดขี่ ใครมาแทนใครอีกไอ้นั่นอ่ะ โอเค ไอเนี้ย ไอ้นี้มาแทนไอตัวกระดูกนะครับไอตัวรีกระดูก โอเคไอตัวรีกระดูกตายนี่ผมก็โอเคแล้วนะ <laughs> รู้สึกได้แก้แค้นแล้วตอนนี้โหแล้วเลื่อนเลื่อนขั้นกันแบบ โคตรโหดโคตรอันตราย เออเลื่อนขั้นเป็นกัปตัน อ่ะอันนี้ก็มาเป็นลูกน้องโอ้ยเฮ้ยแต่ว่ามัน ว่างเยอะอยู่นะ เออนี่ว่างทั้งสาม นี่ไงเราเก่งอยู่นะป่าป่าป่าเราต้องไป quest <laughs> เราต้องไป quest ดีกว่านะ quest quest อยู่ไหนวะ นี่ไง quest หลักเราอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ สุด map อะบอกเลย <laughs> มันเหมือนกับไอ้นั่นเลยนี่ว่าไอ้ที่ที่เราเอ่อไปช่วย ภรรยาเขาอะเขาเป็นใครวะผมจำไม่ได้แล้วผมลืม ความจำความจำสั้นเหลือเกินอันนี้ฆ่าแม่ทัพให้ได้มากกว่านี้เพื่อ เอ้าแสดงว่า เรายังเริ่มภารกิจไม่ได้ <laughs> ต้องไปฆ่าเอลเอ้ยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เอลสิต้องบอกว่าต้องไปฆ่าอุลุก่อนโอ้โหเนาะ ทำไมมันยากเย็นอย่างนี้ และตอนนี้ผมรู้แล้วไงว่าผมจะไปสังหารใคร ไอสังหารคนที่คิวเราเมื่อตะกี้ไง ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่มันคิวเราเมื่อกี้นะหมายถึงว่าไอ้กัปตันที่ มันฆ่าเราเมื่อกี้ไม่เออช่างช่างมาแล้วกัน ลืมที่ผมพูดไปเถอะนะลืมที่ผมพูดไปนี่เราจะมาฆ่าตัวนี้กัน เอออึสมันอยู่ข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเริ่ม quest กันเลยเราต้องฆ่าได้มากที่สุดเพื่อทำการเริ่ม quest หลักยอมรับนี่อันนี้คือ ตัวที่เราจะ สังหารมันนั่นคือพลากผู้ฆ่าเอล มาบังอาจฆ่าเอลได้ยังไงฮึ เป็นภารกิจลอบสังหารเนี่ยครับภารกิจนี้เลือดสดๆกำลังมาข้าได้กลิ่นมันได้ เอาดิเอาดิแล้วพวกนี้มัน ย่องอะไรวะ <laughs> นี่พลางผู้ฆ่าเอลกำลังซุ่มโจมตีนะครับแสดงว่ามันกำลังจะ โจมตีเอลหรือเปล่านะไม่รู้กันแต่ว่าก่อนที่มันจะโจมตีเอลเราจะทำการลอบสังหารมันก่อนฮึบเบาๆเบาๆค่อยๆค่อยๆย่องค่อยๆย่องโอเคเอ้ามึงเห็นได้ไงเนี่ย แกกำลังเย้ยหยันในสิ่งที่แกไม่เข้าใจ แต่ข้าจะทำให้แกได้เข้าใจถึงความเจ็บปวดมาดิมาโอ้โหไอ้ไอ้โล่แม่ง โล่มันอ๋ออย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาโล่ก่อนโอ้เออนี่ไม่ใช่โล่นี่หว่า <laughs> ผมกะว่าผมจะเอาไอ้โล่ก่อนโล่มันมันมันเถื่อนมาก อืออือดีดีโอเคเยี่ยมไม่เอาอย่ายุ่งเออเอาไอ้โล่ก่อนโล่นี่มันโหดมากเออข้ามเลยข้ามมันเออผมไม่เสียดายเอฟหรอกผมไม่เสียดายดาบดาบส้มเพราะว่าไอ้ตัวโล่มันตายก็สมควรแล้วฮึเออตายยี่ปิงเออปิงเออปิงไม่เอาอย่ายุ่งโอเคสตันไปเจ้านายมึงตายแน่เออดีดาบส้มมาแล้วเอออุ้ยยังมันยังไม่ตายยังไม่ตายเพราะฉะนั้นผมจับก่อนผมจับผมจับเหวี่ยงแล้วจากนั้นเออขาแม่งโอ้โหเอาจริงว่ะไอ้พวกนี้มันถึกเหมือนกันนะเนี่ยเออเออเออลงไปสตัน เออเอ้ยโอ้โหอย่าอย่ามาอย่ามาผม finish ผมฟิ ผิดตัว <laughs> ผิดตัวบ้าเอ้ยเออแต่ไม่เป็นไร ตายไหม เฮ้ยไม่ใช่ตอนนี้เว้ยเออ เอาอะไรอะอ่าโอเค โหยเกือบ quick time event ด้วย โห ผมเกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้ เออแต่เราก็ทันจนได้ว่ะเพราะว่าเรามันโหด นี่ พรากผู้ฆ่าเอลตาย ตอนนี้ข้าจะเป็นกัปตันมึงมึงเป็นกัปตันไม่ได้แล้วมึงตายแล้วอ่ะไหนดูสิดูผลอัปเดตเออตาย นี่ไงโหยเฮ้ยผมว่า เราไปจัดการตัวนี้ด้วยดีกว่า ผมว่าน่าจะดี มันเชื่อมด้วยไง เอ่ออุ้ยโหแต่ว่าเขาเราไม่รู้จุดอ่อนจุดแข็งเขาเลยดิ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคต่อเรามากนัก <laughs> ไม่เป็นอุปสรรคต่อเรามากนักเพราะว่า เราจะเดินเข้าไปบวกกับเขาแบบตรงๆอุ้ยอุ้ยผิดทางผิดทางไม่เอาไอ้ตัวนี้มันเยอะตัวนี้มันเยอะ มาแล้วจ้ะนี่มันอยู่ใกล้ๆนี้มันต้องโดนเราแน่เออแต่เรายังไม่รู้จุดอ่อนจุดแข็งมันนั่นแหละคือข้อเสียของเรานะครับจัดไปเริ่มภารกิจไปเลย นี่ไอ้นี้อ่ามันชื่อมอร์เฟลผู้ก่อกวนนะครับจะปะทะกับพีกูไอคอทานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมชื่อเป็นอย่างนั้นวะ <laughs> โอเคยอมรับมา เอาแล้วตอนนี้ เออโอ้โหมันหอกมันเยอะมากเลยนะ
Naughty little Uruks.
อุลุกดื้อด้าน
Time for punishment.
ได้เวลาลงโทษแล้ว
This is an outrage.
เฮ้ย นี่มันเลวร้ายมากเลยข้าไม่ใช่คนทรยศนะเว้ย ใช่เปล่าอืมใช่เปล่า โอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมปีนไม่ได้วะ เออ <laughs> ทำไมลงไม่ได้เมื่อกี้โอ้โหจะกระโดดลงแบบเท่ๆสักหน่อยไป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 เออ ผมต้องกระโดดรอบสังหารไม่ได้ป่าวะเนี่ยเออโอ้โหได้ยินกันละนาวเดี๋ยวก่อน เออ เราจะกระโดดรอบสังหารมัน แมวตัวนี้แมวตัวนี้ไอตัวนี้ มันกำลังจะโดนสังหารเออโอ้ยเสียเลือดไปอยู่เสียเลือดไปครึ่งหนึ่งอยู่ถือว่าได้เปรียบเออเล่นจ้า เออ ดูพวกมันสิอ่อนแอและน่าสังเวช ไร้วินัยด้วยมึงด้วยปะมึงกอมจอมก่อกวนนี่ฉายามอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เออแมวแมวไอไอโล่อยู่ไหนวะโล่อยู่ไหนวะผมอยากเห็นโล่โอเคมานี่มาไม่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 ปิดตัวปิดตัวอ๋ออ๋ออ๋อเออเอานี่ก่อนไอโล่เอาไอโล่ก่อนเออ อืมอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเอ้ยผมเสียวมันหนีว่ะผมเสียวมันหนีเหมือนกันนะเนี่ยไอไอนั่นอะไอหัวหน้ามันอะโอเคได้อยู่อึ๊บปั๊บแล้วก็มับอีอืออืออย่าไม่เอาโอเคฟังแล้วก็บึ้งบึ้งโอ้ยพิษพิษมาเฮ้ยติดพิษติดติดพิษต้องต้องสังเกตละต้องสังเกตต้องค่อยๆเออได้อยู่ฮึบปรับแล้วก็ปรับปรับ โอเคได้อยู่เยี่ยมโอ้มาอือตายไหม ไม่ตายว่ะเออไม่ได้แดกไม่ได้แดกเออ เออเออโอ้ยได้อยู่ปั๊บ อย่าขอขอแค่ไอตัวโล่ขอแค่ไอตัวโล่ก็พออย่ามาตีไม่โอ้โห finish ผิดตัว <laughs> finish ผิดตัวอีกแล้ว เออไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีกนิดเดียวโอเคอีกนิดเดียวเท่านั้น ข้าจำเสียงกรีดร้องของเมียแกได้ แม้จะตายข้าก็ไม่ลืมเลือนอ้าว ไอ้นี่วอนไอ้วอนตีนซะแล้วมึงอ่ะฮึฮึฮึสักถามก่อนมึงต้องโดนข้าคือเจ้าแห่งแสง บอกข้า บอกบอกข้า เอาละเรามาล้วงข้อมูลกันนะครับเราจะดูข้อมูลตัวนี้ ก็ล้อจอมหักคอเอ้ยเดี๋ยว ชื่อแต่ละคนโอเคมาจุดอ่อนนะครับ ได้รับความเสียหายจากการปิดชีพด้วยดาบว่ะโอ้ยนี้เบสิกทั่วไปอยู่แล้วแล้วก็ได้รับความเสียหายจากโจมตีระยะไกลด้วยจุดแข็งนะนักล่าสัตว์ประหลาดนะครับกระโดดโจมตีขวาโอ้โหพวกนี้มันชอบจับโอเค ขอบคุณมากเรา รู้เป้าหมายแล้วไปนี่คือเป้าหมายต่อไป เออตายซะ เออขอบคุณมากสำหรับข้อมูล <laughs> นี่ ประหารคู่เลยเหรอไม่ไอไอพิกูลพิกูลนี่เราไม่ได้ข้ามนะเออเราปล่อยมันไปนะครับเรามาฆ่าตัวนี้ก่อน นั่นแหละตาย เออนี่ไอ้นี่ได้รับไอ้นี่เพิ่มเลย เขาเรียกว่าได้รับชื่อเสียงเพิ่ม โหยแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อเราอยู่แล้วนะเป้าหมายต่อไปเราคือตัวนี้เพราะฉะนั้น เจอกันจ้า เอาเดี๋ยวก่อนอันนี้มันใครเนี่ย <laughs> พี่กุลเหรอ พี่กุลใครเนี่ยเฮ้ย เอาชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนทำไมผมกดอะไรไม่ได้ เดี๋ยวนะ ผมกดอะไรไม่ได้เลยจริง หรือว่ามัน มันยังไม่หมด เฮ้ย เดี๋ยว ผมกดอะไรไม่ได้จริงค้างไว้เนี่ยโอ้โห เสียดายจริงเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมกดย้ำๆเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมผมกดไม่ได้วะ เป็นอะไรดีอะ โอเคนะครับในเมื่อมันเป็นแบบนี้แสดงว่ามันอยากให้เราจบคลิป <laughs> บ้าเอ้ยนี่ผมกดกดอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะเออนี่ผมขยับแล้วอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ยินเสียงเมาส์เอ้ยเสียงคีย์บอร์ดผมไหม เออผมพยายามกดแล้วแต่มันไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรเกมน่าจะ crash นะครับนั้นโอเคเดี๋ยวผมขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ BaBa Bestz บ๊าย บายจ้า